ไม่
เฮ้ย ไปขี้หวงขนาดนี้อ่ะ เนี่ยจี
ไม่เข้าใจอ่ะ
บีตาหามีแววไหม นี่
แววมันคือน้ำมัน
<laughs> เนี่ยเออนี่มัน
ฉันเป็นเพื่อนแกยังฉันไม่เข้าใจเลยนะ
เป็นงานระดับสูง
อ้าวปุ๋ย
อ้าวปุ๋ย ส่งงานเหรอ เออไหนเขาดูงานหน่อยดิเป็นไงบ้าง
อ๋อ เอามาเลย
โอ้ย ไม่เป็นไร อย่าไปกลัวดิ ก็โอเคนะไม่ได้แย่เลยอะสวยด้วยสวยด้วยซ้ำอะ อ๋อ
อืมก็สวยนะแต่ว่าเหมือนไอ้นั่นปะ บานออกขนาดเนี้ยไอ้นั่นไง
ไอ อ๋อ
เอ้าไอ้นั่น
อ๋อโอเคโอเคโอเค ปุ๋ยตั้งใจวาดแบบนี้วะเนี่ย
อืม
แบบวาดมาจากตรงนั้นของปุ๋ยเองเลยปะ
เฮ้ยทำ
หึ
พูดแล้ว นะ
ต้องดี
พูดออกมาได้ไง จะบ้าเหรอ
กี่ยังไม่รู้เลยพูดอะไรผิด
อืม ทำไม
ปุ๋ยโอเคปะ ลองเล่ามาเถอะ เผื่อจะ รู้สึกดีขึ้น
<laughs> เราผิดหวังที่ตั้มพูดแบบนั้นนะ คือเรารู้ว่างานเรามันไม่ได้ดีอะ แต่ว่า ก็ไม่เห็นจะต้องพูดแรงขนาดนั้นเลย
จริงๆอะ เราคิดว่างานปุ๋ยสวยมากอะนะเว้ย คอนเซปต์ก็ดีอะ แล้วเราก็ชอบที่ปุ๋ยกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้อะ
จริงเหรอ
จริงๆส่วนไอ้ตั้มอะ มันเป็นของมันอย่างนี้แหละ เวลาพูดกับใครอะก็ไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกของเขาเท่าไหร่ เราอยากให้ปุ๋ยอะบอกไปตรงๆเลยนะ ว่า ว่าคิดยังไงอะ ไม่ต้องกลัว อืม
เอาไว้เดี๋ยวจะลองดูนะ
อืม ไป
อื
ได้เกรดเท่าไหร่
ได้ บี บวก แล้วตั้มอ่ะ
C บวก ก็ ธรรมดามัน เราไม่ได้เก่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะเนาะ ก็ ยอมรับชะตากรรม เรา ขอโทษนะที่วันนั้นเราหลุดพูดอะไรไม่ดีออกไป
อืม ขอโทษก็ดีแล้ว ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
ปุ๋ยมากินข้าวกัน
อืมหิวแล้วอ่ะ
รีบไปเดี๋ยวอาหารหมด
อยากกิน อืม ไปละ
อ้าว